อันนี้กำลังไปขายของที่ตลาดนัดครับก็ใครว่างๆ ไปช่วยหนุนได้นี่ แน่นมากจะไปยังไงเนี่ย โอ้ย โคตรแน่นเลย เออเลี้ยวได้อยู่ โอ้แน่นมาก ร้อนด้วย อึดอัดด้วยโอ้ย จะรอดไหมเนี่ย โอ้ยแล้วออกมาช้ารถมันเริ่มติดแล้วครับวันนี้วันศุกร์ โครงเหล็กมันกว้างอ่ะจะล้อแบบซิกแซกมากก็ไม่ค่อยได้อันตรายเดี๋ยวโดนรถเขาเสียตังค์อีก โอ้แน่นจริงๆ โอ้ยเมื่อไหร่จะถึงเนี่ย ก็ตอนนี้อยู่ตรงหน้าโรงเรียนเออตรงอยู่ตรงหน้า ปัญญาภิวัฒน์ครับก็ จากบ้านผมไปถึงตลาดก็ประมาณสิบกว่ากิโลครับ แล้วสภาพสิบโมงรถมันติดมาก คือกว่าจะเตรียมตัวกว่าจะนู่นกว่านี่กะเวลาพลาดครับจะออกตั้งแต่บ่ายสอง ช้าเลย ถึงแล้วครับตลาดที่จะมาขายเนี่ยตลาดนกฮูกเดี๋ยวไปดูกันว่าผมจะ ได้ที่ขายของตรงไหนต้องไปสอบถามก่อนครับ แต่ข้างหน้าเนี่ยหมดสิทธิ์แน่นอนเพราะว่าข้างหน้าจะเป็นส่วนใหญ่จะเป็นล็อกประจำ พี่ครับติดต่อจองล็อกตรงไหนได้ครับ
อ๋อเนี่ยนกคู่ขวามือครับป้ายนกคู่อยู่
อ๋อครับผม ขอบคุณครับพี่ มาถึงเราก็ต้องไป ติดต่อออฟฟิศก่อนครับไปเนี่ยมาจองล็อก เออ จะเอียงไหม เอ่อรายวันครับพี่
รายวัน
มันต้องไปต้องไปตรงไหนอะครับพี่
อ่าลูกค้าเคยมาขายไหมคะ
เคยมาขายเมื่อหลายหลายปีที่แล้วครับ
ลูกค้าขายอะไรคะ
เอ่อเสื้อกีฬาครับ
ขายนะคะ
เสื้อกีฬา
เสื้อกีฬา
ครับ
กีฬาเดี๋ยวนะมือหนึ่งมือสองคะ
อะไรนะครับ
มือหนึ่งมือสอง
อะไรนะครับพี่
มือหนึ่งหรือมือสองคะ
มือหนึ่งครับ
มือหนึ่ง มันจะมีเดี๋ยวล็อกมันจะเป็น ลูกค้ายังไม่ได้ล็อกใช่ไหมคะ
เพิ่งเพิ่งมาถึงเลยครับรถยังอยู่นี่อยู่เลยครับ
อ๋องั้น ไปลูกค้าจะขายตรงไหนอะ
มีมีตรงไหนบ้างนะแถวข้างหน้านี้มีอีกไหมครับ
เสื้อกีฬาเสื้อกีฬาข้างหลัง ข้างหลังก็เป็นของผม โซนดีเขาเหรอ เฮ้ย ไปโซนบีก็ได้
โซนบี
เดี๋ยวลูกค้าเอาตั๋วไปหา staff ตรงบ้านสีสีนะคะ ตรงตู้ขาวๆค่ะประชาสัมพันธ์ไปดูล็อกตรงนั้น นะคะ ลงโซนบีหลังศูนย์อาหาร
ตรง เข้าไปข้างใน
หลังศูนย์อาหารใช่ค่ะ ไม่ค่ะ เดี๋ยวขับ ค่อยขับไปนี่หว่าย้อนไปใช่ไหมคะ แล้วเลี้ยวซ้ายจะมีตู้สีขาวๆอยู่ที่ติดแอร์ค่ะ
ครับ
เป็นตู้ประชาสัมพันธ์
ครับ
จะมีผังล็อกตรงนั้นน่ะ ลูกค้าลงโซนบีก็ได้
ลงโซน บี
ใช่ เดี๋ยว staff ไปชี้ให้
ครับ ได้ครับก็บอก
กี่ร้อยสี่สิบ
บอกเขาเลยใช่ไหมครับ ก็ถ้าช่วงเวลานี้ที่เห็นรถเยอะๆนี่ไม่ใช่คนมาเดินนะฮะ เป็นรถพ่อค้าแม่ค้านั่นเอง ไหนวะ หยังวะตู้คอนเทนเนอร์สีขาวประชาสัมพันธ์ พี่ครับ เออ เขาบอกให้มาตรงตู้คอนเทนเนอร์สีขาวประชาสัมพันธ์คือตรงไหนครับพี่
เขาจองที่ไว้แล้วป่ะ
ยังไม่ได้จองครับเขาบอกว่าให้มาให้มาดูตรงนี้ให้มาดูโซน บี ครับ
โซนบีอยู่ตรงเนี้ยแต่ไม่รู้ว่าตู้น่าจะแถวนี้แหละ
อ๋อเข้าเข้าไปข้างในใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
ครับพี่ขอบคุณมากครับอ๋อครับผม เต็นท์สีม่วงอ๋อ ครับผมขอบคุณครับพี่ เอ่อ
เดี๋ยวสักครู่ครับผม
ครับผม
ขายอะไรอ่ะ
เสื้อกีฬาครับ
เสื้อกีฬา
ครับ
มีสองสี่สี่
มีแต่เสื้ออย่างเดียวเลยนะครับพี่
มีแต่เสื้ออย่างเดียวครับเป็นเสื้อนักฟุตบอลหรือว่า
ครับผม เป็นเสื้อกีฬาอย่างเงี้ยครับ
โอเค
ต่อเต่าทอถุงสองหนึ่งเจ็ดศูนย์ครับเจ้าของรถยนต์ล้อ
อันนี้เสื้อกีฬา
ครับผม
เลขทะเบียน ต่อเต่าทอถุง
มันมี
สองหนึ่งเจ็ดศูนย์เคลื่อนย้ายรถด้วยครับ
สองสี่สามล็อกเดียวในลานนอกนั้นหมด
ตรงไหนครับสองสี่สาม
อ่าฝั่งนู้นตรงเต็นท์ข้างๆเต็นท์สีน้ำเงินอ่ะ
กินยา
ตรงไหนน้องผู้หญิงกำลังเดินไปน่ะ
อ๋อ เต็นท์สีน้ำเงินตรงตรงรถกระบะเนี่ยฮะ
ใช่ใช่ใช่
วันจันทร์
นอกนั้นไม่มีแล้ว
อ๋อ เหลือที่เดียวเลยใช่ไหม
แล้วก็ต้องไปไปล็อกเสริมนี่สามสี่ห้าเนี่ย
คือตรงไหนครับ
หน้าห้องฝั่งห้องสีชมพู นี่นะรออยู่
เอาตรงนี้ก็ได้ครับพี่
เอ่อสอง
ระวังนะอย่าล้มข้างนี้นะ
<laughs> ครับผม พยายามจะไม่ให้ล้มทั้งสองข้างแหละครับ
ตรงไหนคะอยู่ไหน
ตรงนี้ครับตรงเต็นท์สีน้ำเงินนะครับ
คนเยอะอยู่
<laughs> ผมมาช้า <laughs> โอ้หลังตลาดเลย เอ่อพี่ครับผม รบกวนหยิบหินตรงนั้นให้หน่อยได้ไหมครับมันตั้งขาตั้งไม่ได้ครับ
อันไหน
ตรงตรงราวตรงนั้นนะครับพี่ขอบคุณมากครับ ครับพี่ ขอบคุณครับ
ครับครับลูก ได้ไหมได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับผมขอบคุณมากครับพี่ได้แล้วครับ
ยังจะไม่ได้นะไหวไหมไหวไหม
ได้อยู่ครับ
ได้เนาะครับครับ
ครับผมขอบคุณครับ
ครับครับลูก
ร้านโทรศัพท์ไปร้านก่อนก็เดินมาแล้วกันแบบนี้ไม่มีเลย ฮะ มีไม่แต่กูชาร์จไว้ก่อนไง
สองหนึ่ง สองสามหนึ่งแปด